เมื่อกี้นี้พูดถึงว่าดังนั้นแล้วเนี่ยอัตราส่วนวิเคราะห์มูลค่าตลาดเนี่ยมันเป็นอัตราส่วนที่ ไม่ได้บอกว่ากิจการเป็นยังไงแต่เป็นอัตราส่วนที่ใช้บอกว่า นักลงทุนนะคะหรือผู้ถือหุ้นเนี่ยเขามองว่ากิจการเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเป็นยังไงในอนาคตนะคะแล้วลองมาดูว่าอัตราส่วนที่ใช้วิเคราะห์มูลค่าตลาดเนี่ยมันมีอะไรบ้างอัตราส่วนตัวแรกเลยเป็นอัตราส่วนที่เราใช้กันเยอะมากนะคะอัตราส่วนตัวนี้เรียกว่าอัตราส่วนราคาต่อกำไรนะคะในภาษาอังกฤษราคาก็คือ price นะคะกำไรก็คือ earning ดังนั้นอัตราส่วนราคาต่อกำไรเนี่ยภาษาอังกฤษเขาก็เรียกว่ามันเป็น price to earning นะคะแต่โดยทั่วไปแล้วคนก็ไม่ค่อยเรียกหรอกค่ะ price to earning คนเขานิยมเรียกชื่อนี้กันอัตราส่วนตัวนี้ เขาเรียกว่า PE นะคะฉะนั้นตามชื่อเลยค่ะอัตราส่วนตัวนี้ก็คือเอาราคาตั้งเห็นไหมแล้วก็หารด้วยกำไรเอาราคานะคะก็คือราคาหุ้นราคาตลาดณตอนนั้นนะคะแล้วก็หารด้วยกำไร นะคะแต่ปกติแล้วอะเวลาที่เราพูดถึงราคาเนี่ยมันจะเป็นราคาต่อหุ้นถูกไหมลูกว่าตอนนี้ราคาหุ้นเท่าไหร่ดังนั้นเวลาที่เขาหาร เขาก็จะหารด้วยตัวเลขกำไรต่อหุ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติใน บริษัท NJ นะคะราคาอันนี้อาจารย์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาตรงนี้นะคะว่าราคาในปี X4 เนี่ยเป็น 70.50 บาทนะคะส่วนราคาในปี X5 เนี่ยเป็น 49.25 นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะหาราคาต่อกำไรนะคะในปี X4 ก็คือเอาราคาตั้งก็คือ 70.5 เห็นไหมแล้วก็หารด้วยกำไรต่อหุ้นนะคะเหมือนอาจารย์คำนวณไว้ให้แล้วว่ากำไรต่อหุ้นในปี X4 เนี่ย เป็น 2.83 จำได้เนาะเพราะฉะนั้น อัตราส่วนราคาต่อกำไรในปี X4 ก็เลยออกมาเป็น 24.87 นะคะในขณะที่ปี X5 เป็น 49.75 ทีนี้พอเราเห็นตัวเลขตรงนี้มาคิดกันต่อว่ามันบอกให้รู้ว่ายังไง ถ้าเราบอกว่าอัตราส่วนตัวนี้เอาราคาต่อกำไรนะคะก็คือบอกให้รู้ว่าราคาตลาดของกิจการเนี่ยมันเป็นกี่เท่าของกำไรถูกไหมราคาณปัจจุบันเนี่ยนะ มันคิดเป็นกี่เท่าของกำไร ยิ่งตัวเลขมากๆหมายความว่ายังไงหมายความว่าราคาตลาดสูงมาก กำไรนิดเดียวถูกไหมยิ่งถ้าเกิดตัวเลข PE มันมากๆเนี่ยแปลว่าราคาตลาด มันมากเลยมันสูงเลย กิจการทำกำไรได้แค่นิดเดียวเอง นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เขามองไอ้เจ้าตัว PE ตัวนี้นะคะยิ่ง PE สูง เขาจะเรียกว่า กิจการนั้นๆเนี่ยนะคะหุ้นของกิจการนั้นๆเนี่ยมันมีราคาแพง ถ้าเกิด PE สูงนะเขาเรียกว่าหุ้นของกิจการนั้นมันมีราคาแพงเพราะราคามันไปไกลมากทั้งที่กิจการนี้ก็ทำกำไรได้แค่นิดเดียวเขาเรียกว่าหุ้นตัวนี้แพงโอเคนะแต่ในขณะเดียวกันทำไมมันแพงได้ล่ะเหตุผลที่มันแพงได้ก็เพราะว่าคนคิดแล้วว่าเฮ้ยวันนี้กำไรนิดเดียวไม่เป็นไรแต่เขาเชื่อว่าในอนาคตมันจะดี เขาก็เลยยอมจ่ายราคาที่มันสูงสูงสูงนึกออกไหมคะดังนั้น PE สูงเวลาที่เขามองอีกมุมหนึ่งเขาก็จะมองว่ามันเป็นเพราะว่าคนมองว่า แนวโน้มมันดีฉะนั้นมันมองสองมุมหนึ่ง แปลว่าตัวนี้ตอนนี้ราคามันแพงมากนะคะแต่เหตุผลที่มันแพงเนี่ยมันเป็นเพราะว่ามันมีแนวโน้มที่มันดีนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เราจะเห็นได้ว่า เห็นไหมเอาดูกิจการนี้อันที่จริงกิจการนี้กำไรต่อหุ้นน่ะณตอนนี้แค่ 0.99 เองแต่ถ้าลองมอง PE เนี่ยมันสูงขึ้นกว่าเดิมก็คือแปลว่าคนก็ยังเชื่อว่าเฮ้ยในอนาคตเนี่ยกิจการนี้มันน่าที่จะดีนึกออกปะเพราะฉะนั้นต่อให้วันนี้กำไรน้อยแต่คนก็ยังมีความมั่นใจมีความคาดหวังว่าในอนาคตกิจการนี้น่าจะมีแนวโน้มที่เติบโตสูงขึ้นในอนาคต นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราวิเคราะห์ในมุมมองของ ผู้บริหารนะคะในมุมมองของกิจการเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าการวิเคราะห์ มันมองได้หลายมุมถูกไหมคะในวิชานี้เราจะมองในมุมมองของผู้บริหารแน่นอนว่า เราอ่ะก็อยากจะเห็น PE ของกิจการเรามีค่ามากๆถูกป่ะเพราะว่ายิ่ง PE มันมีค่ามากนะคะก็คือบอกให้รู้ว่าแสดงว่านักลงทุนเนี่ยเชื่อมั่นในกิจการ นักลงทุนเห็นละว่าเรามีแนวโน้มในการเติบโตที่ดีถูกป่ะคนอยากมาลงทุนกับเราคนอยากจะมาซื้อหุ้นของเรานะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความเชื่อมั่นที่มีต่อกิจการนะคะอ่ะทีนี้นอกเหนือจากตัว PE แล้วเนี่ยมันยังมีอัตราส่วนอีกตัวหนึ่งค่ะ ที่เรานิยมใช้ในการดูในเรื่องของมูลค่าตลาดนะคะอัตราส่วนตัวนี้เขาเรียกว่ามันเป็นราคา ต่อมูลค่าบัญชี โอเคนะคะ ทีนี้อัตราส่วนราคาต่อมูลค่าบัญชีเนี่ยนะคะ ในภาษาอังกฤษราคาคือ price นะคะมูลค่าบัญชีเขาเรียกว่ามันเป็น book value นะคะเพราะฉะนั้นแล้ว เดี๋ยวนะฉันขอแอบแป๊บหนึ่งค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะในภาษาอังกฤษอัตราส่วนตัวนี้เขาก็เรียกว่ามันเป็น price to book value หรือบางที เขาก็จะเขียนย่อๆว่า PBV นะคะเอาราคาหุ้นราคาตลาดณตอนนั้นนะคะเปรียบเทียบกับมูลค่าบัญชี โอเคนะคราวนี้มาดูกับอาจารย์ซะก่อน เดี๋ยวอาจารย์ข้ามตรงนี้ไปซะก่อนนะคะ เอาตัวอย่างที่ 7.26 ตรงนี้ซะก่อนนะคะ เมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะว่า มูลค่าตลาดใช้โจทย์เดิมเลยของปี X4 เป็น 70.5 ใช่ป่ะปี X5 เป็น 49.25 นะคะถ้างั้นเราจะหามูลค่าตามบัญชีได้ยังไงอันนี้ต้องมาดูกับอาจารย์ละเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้สอนนะคะมาช่วยกันดูนิดนึง มูลค่าบัญชีเนี่ยนะลูก มูลค่าบัญชีเนี่ยเหมือนเดิมด้วยความที่ราคาตลาดอ่ะมันเป็นราคาตลาดต่อ1หุ้นถูกไหมคะดังนั้นมูลค่าบัญชีตัวนี้มันก็จะต้องใช้มูลค่าบัญชีต่อหุ้นเหมือนกันนะคะทีนี้มูลค่าบัญชีต่อหุ้นเนี่ยมันจะเอาตัวเลขส่วนของผู้ถือหุ้นตั้ง แล้วหารด้วย จำนวนหุ้นอาจารย์เพิ่งเห็นว่าอาจารย์เขียนตรงนี้ไว้ให้แล้วนะคะว่าเขาเอาส่วนของผู้ถือหุ้นตั้งแล้วหารด้วยจำนวนหุ้นนะคะย้อนกลับไปดูกันเอาเองแล้วกันนะคะว่า ตัวเลขส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะในปี X4 เนี่ย นะคะ เป็นเท่านี้ถูกไหมหารด้วยจำนวนหุ้น นะคะที่เขามีอยู่ โอเคนะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยได้มูลค่าตามบัญชีออกมาเป็นในปี X4 เนี่ยเป็น 15.88 นะคะออกมาได้ 4.44 นะคะส่วนปี X5 คำนวณแล้วออกมาได้ 3.28 โอเคนะคราวนี้ดูตรงนี้ดีๆนะ ปกติเนี่ยเวลาที่เขามองนะคะถ้ามันเป็นอัตราส่วน ราคาต่อมูลค่าบัญชีมันจะคล้ายๆกันค่ะก็คือว่ายิ่งตัวเลขมากนะคะยิ่งตัวเลขสูงก็คือบอกให้รู้ว่าเจ้าของเนี่ย ผู้ถือหุ้นเนี่ยยอมจ่ายเงินตั้งแพง เมื่อเทียบกับมูลค่าบัญชีณตอนนั้นเห็นไหมเอาราคาตลาดเทียบกับมูลค่าบัญชี เจ้าของจ่ายเงินแพงมากเมื่อเทียบกับมูลค่าบัญชี นะคะการที่เจ้าของยอมจ่ายเงินแพงนั่นก็แสดงว่าเขาคิดละว่ากิจการนี้มันมีแนวโน้มการเติบโตที่สูงขึ้นยิ่งตัวเลขมากก็คือบอกให้รู้ว่านี่มันมีแนวโน้มการเติบโตที่สูงขึ้น นะคะดังนั้นถ้าเกิดเราลองมาดูตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าปี X4 เนี่ยเป็น 4.44 ในขณะที่ปี X5 เหลือ 3.28 แปลว่าถ้าเรามองที่อัตราส่วนตัวนี้นะคะแปลว่าผู้ถือหุ้นหรือว่านักลงทุนนะคะเขามองว่ากิจการมีแนวโน้มการเติบโตที่ลดลง คิดตามกับอาจารย์ตรงนี้นะ ดูดีๆนะคะ หนูจะเห็นได้ว่าตอนที่เราคำนวณอัตราส่วน PE เมื่อตะกี้นี้เห็นไหมเมื่อกี้อาจารย์บอกว่า PE ของเราเมื่อตะกี้นี้ตัวเลขมันเพิ่มขึ้นจาก 24 มาเป็น 49 แล้วอาจารย์ก็สรุปว่าเฮ้ยผู้ลงทุนเนี่ย บอกว่ากิจการนี้มันมีแนวโน้มการเติบโตที่ดีขึ้นถูกไหม PE มันถึงสูงเห็นป่ะ อ้าวแต่ทำไมอัตราส่วนตัวนี้ ตัวเลขมันลดลงแล้วมันสรุปจริงๆเหรอว่าผู้ลงทุนเนี่ยมองว่ากิจการนี้ มันเติบโตลดลง ทำไมสองอัตราส่วนเนี้ย มันถึงสรุปในทิศทางที่มันขัดแย้งกัน ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะคะอาจารย์ย้อนกลับขึ้นไปเล่าให้ฟังตรงนี้นิดหนึ่งนะคะหนูมาช่วยดูกับอาจารย์ตรงนี้นะ อาจารย์ย้อนกลับไปที่อัตราส่วน PE เมื่อตะกี้นี้นะคะอัตราส่วน PE เมื่อตะกี้นี้เขาบอกว่าเอาราคาตลาดหารด้วยกำไรต่อหุ้นถูกไหมดังนั้นถ้าอาจารย์ย้ายกำไรต่อหุ้นไปฝั่งด้านนี้ อาจารย์ก็ต้องย้ายไปทำอะไรลูก ไปคูณถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะได้ว่าแสดงว่าราคาตลาดเนี่ยมันเกิดจาก PE คูณด้วย กำไรต่อหุ้นราคาตลาดเนี่ยเกิดจาก PE คูณด้วยกำไรต่อหุ้นโอเคนะงั้นเราย้อนกลับมาดูที่อัตราส่วน ไอ้เจ้าตัว PBV เมื่อตะกี้นี้อัตราส่วน PBV เมื่อตะกี้นี้คือเอาราคาตลาดหารด้วยมูลค่าบัญชีถูกไหมแต่เราบอกว่าราคาตลาดมันเกิดจากอะไรนะเมื่อตะกี้นี้เราบอกว่าราคาตลาดเนี่ย มันเกิดจาก PE ถูกไหม คูณด้วย กำไร ต่อหุ้น อาจารย์เอา PE คูณด้วยกำไรต่อหุ้นขึ้นไปใส่แทนข้างบน นะคะแบบนี้ นะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ ใช่ป่ะคราวนี้ ถ้าเราดูต่อตรงนี้ กำไร หารด้วยมูลค่าตามบัญชีเนี่ยนะคะไอ้เจ้าก้อนเนี้ย อัตราส่วนที่เอากำไรหารด้วยมูลค่าตามบัญชีเนี่ยเขาเรียกว่า ROE กำไรหารด้วยมูลค่าตามบัญชีย้อนกลับไปก็ได้ ROE อยู่ตรงไหน ROE เราเคยคุยกันไปแล้วก็คือเอากำไรหารด้วยส่วนของผู้ถือหุ้นถูกไหมซึ่ง มูลค่าตามบัญชีต่อหุ้นน่ะก็คือเอาส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยหารด้วยจำนวนหุ้นนั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยสรุปเป็นความสัมพันธ์ได้แบบนี้ว่าถ้าเราจะเขียนความสัมพันธ์ของอัตราส่วนตัวนี้เขาก็เลยได้ว่าไอ้เจ้าตัว PBV เนี่ยมันมีความสัมพันธ์ก็คือว่ามันเกิดจากการที่เราเอา PE คูณด้วย ROE นะคะดังนั้นแล้วอัตราส่วน PBV ตัวนี้ การที่มันจะมากหรือการที่มันจะน้อยมันเกิดขึ้นจาก2 factor ด้วยกัน factor ตัวที่1ก็คือตัว PE กับ factor ตัวที่2ก็คือตัว ROE นะคะหมายถึงว่าถ้าเกิด2 factor ตัวนี้ มันมีค่ามากๆอัตราส่วน PBV มันจะมีค่าสูง โอเคนะคะ แต่คราวนี้ ด้วยความที่กิจการนี้จริงอยู่นะคะบริษัท NJ เนี่ย นะคะจริงอยู่ว่าอัตราส่วน PE เนี่ยมันสูงขึ้นมันมากขึ้นกว่าปีที่แล้วถูกไหมแต่ถ้าลองย้อนกลับไปดูที่อัตราส่วน ROE เนี่ย เราจะเห็นได้ว่าบริษัท NJ เนี่ย ROE ของเขาอะลดลงเห็นไหมคะ ก็คือเขาอะทำกำไรได้ต่ำลงกว่าปีที่แล้ว เห็นปะนั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่า ทำไม PBV อะค่ะ มันถึงมีค่าต่ำ นะคะ ทั้งที่ RPE เนี่ยมันมีค่าสูงนะคะ เพราะฉะนั้น ต้องบอกว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดให้อาจารย์สรุปจากเคสนี้ก็จะบอกว่าคือจริงอยู่นะคะว่า นักลงทุนเนี่ยมีความเชื่อมั่นแล้วก็มองว่ากิจการนี้มีแนวโน้มการเติบโตที่สูงขึ้นนะคะ แต่ด้วยความที่ในปัจจุบันเนี่ย ROE ของกิจการก็คือความสามารถในการทำกำไรเนี่ยมันมีค่าน้อยนะคะ มันก็เลยส่งผลทำให้ PBV เนี่ยอาจจะมีค่าต่ำลงเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้ว โอเคไหมเอ่ย หลับกันไปแล้วหรือยังเนี่ย จริงๆตั้งใจว่าจะสอนให้จบบทนี้ก่อนนะ แล้วค่อยให้เด็กๆไปพักเบรก แต่คิดว่าไม่น่ารอดนะคะ เพราะว่าต่อไป เดี๋ยวนะคะ เอ้ายังไม่หมดนี่นา เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวขอนิดนึง ยังไม่หมดเลยเดี๋ยวยังมีองค์รวมด้วยแย่แล้ว อ่ะเดี๋ยวถ้างั้นเอาตรงนี้อีกนิดนึงก่อนแล้วกันนะคะว่า เดี๋ยวนะ ประมวลผลก่อน พักเบรกก่อนดีกว่า เพราะว่าต่อไปท่าทางจะต้องใช้สติสัมปชัญญะเยอะอยู่ ทั้งองค์รวมแล้วก็ทั้ง RR ดูปอง พักเบรกเร็วขึ้นนิดนึงดีกว่า ไปล้างหน้าล้างตาให้ตื่นกันก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปมันต้องคิดเยอะมาก นะคะอ่ะงั้นอาจารย์ให้พวกเราเบรกเร็วนิดนึงนะคะ ตอนนี้ 9:18 นาทีนะคะ อาจารย์ให้เวลาพักเบรกประมาณสัก 15 นาทีนะคะ ล้างหน้าล้างตาเอาข้าวมากินแล้วเดี๋ยวเรามาเรียนต่อกันเนาะ